อ่ะ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม TCY Gamer อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ใน map ตัดต้นไม้โลกนะครับ ตอนนี้มีอัปเดตเหมือนจะเป็นโลกที่สามหรือเปล่า ใช่ ก็เริ่มมาใหม่ๆเลย ตอนนี้เรามีอาวุธก็คือมีดทำอาหารยักษ์ ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ เป็นดาบ เป็นดาบ เป็นไม้ ไม่ใช่ดาบดิ เออ เป็นดาบเฉยๆ แล้วก็อ่านเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนมีอะไรบ้าง ก็มีเลื่อยในตำนานนะครับ damage สองหมื่นถึงแปดหมื่น ดาบศักดิ์สิทธิ์ เก้าพันถึงสามหมื่น ไม้กายสิทธิ์ หนึ่งพันห้าร้อยถึงห้าพันแปดร้อย อ่ะ อืม ก็จะมีพลังคูณสอง ไม้คูณสอง ของรางวัลคูณสอง ตั้งสี อันนี้คืออะไร สามารถดูได้ง่ายว่าหีบ อ๋อ หีบอยู่ที่ไหน แล้วก็เพิ่มความโชคดี โชคดีแบบสุดๆ อืม ก็อันนี้น่าจะมีประมาณนี้ ตั้งค่ามีอะไรบ้าง มีเพลง มีเสียงประกอบ อ่ะ โอเค ก็อันนี้ล่ะ อ๋อ น่าจะเป็นหีบนะทุกคน ที่เขาบอกว่าเราสามารถมองเห็นหีบได้ อุ้ย หีบมีเยอะนะ เพราะมีสุ่ม drop อืม สุ่ม drop พวกอาวุธที่เราใช้ตัดหรือเปล่า น่าจะใช่ อ่ะ ทีนี้เขาบอกให้เราเล่น ผมขออนุญาตดู อ๋อ ร้านค้าเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นอาวุธ อืม อันนี้คืออะไร ฟรีเหรอ เปิดได้ไหม ฟรีหนึ่งกล่อง เปิดเลย อุ้ย ได้หอก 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 โอ้โห หอกยักษ์ โอเค อันนี้เขาบอกกล่องฟรี รับได้ไหม รับสิ น้องกดชอบ อ๋อ ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ ไป ไปโลกหนึ่งกันเลย เขาบอกให้เรา อุ้ย นี่นี่เดินชน เดินชน โอ้ เดินชนเขาตัดอัตโนมัติ รับได้ไหม เอาเก็บ เก็บ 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 เอาไป ไป ไป ชน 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 อ่ะ ชน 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 อ่ะ ได้กล่อง ได้กล่อง อ่ะ รวบรวม อ่ะ ได้สามกล่องแล้ว อ่ะ กดหยุดวิ่ง อ๋อ เปิดกล่อง ทีนี้เราก็จะได้กล่องมา พร้อมกับไม้สามสิบแปดนะเมื่อกี้ อ่ะ เปิดทั้งหมดเลย โอ้โห ไม่มีอะไรดีเลยทุกคน อ่ะ ไป ขุดต่อ ขุดต่อ ไป ไปเลย มีกล่องไหม ไป ไป ขุด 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 อ่ะ นี่ไงกล่องมาแล้ว นี่ นี่ นี่มาแล้ว มาแล้ว ได้กล่องมาแล้วหนึ่งอัน อุ้ย ได้สอง ได้สาม ได้สี่ละ ตอนนี้พลังการตัดเราอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะทุกคน มีการคูณพลังการตัดด้วย นี่เล็ก มาละ อืม นี่ เร่งความเร็วคูณสอง อ๋อ เสีย Robux นะ อ่ะ ไม่เป็นไร เก็บ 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 ไปเลย เดี๋ยวได้สักสิบกล่องนะ เราไปเปิดกันทีเดียว อุ้ย ได้กล่องระดับสาม ใช่ไหม หรืออะไรอ่ะ นี่ กล่องระดับสามคืออะไรอะทุกคน กล่องเต็มเลย ชึบชึบชึบ อ่ะโอเคเดี๋ยวหยุดก่อน ทีนี้เปิดกล่องเลย เปิดทั้งหมดเลย สิบสองกล่อง อุ้ย นี่ได้ขวานมาสีเขียว อันนี้น่าจะเป็นระดับธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นระดับดีกว่า อ๋อ ต้องใช้ Robux ต้องการระดับสาม อ๋อ ต้องทิ้งเหรอ อ๋อ ถ้าไม่ได้เปิดก็ต้องทิ้ง โอ้โห โคตรเสียดายทุกคน โอ้ เรายัง โอ้ เดี๋ยว เอา เอา ขุดขุดไปเลย ทีนี้ ถ้างั้นก็ขุดไปขุดไปเลย ไปถึงระดับนู่นแหละ ระดับห้า ระดับหกไปเลย อุ้ยอุ้ย นี่นี่ เฮ้ย แล้วตังเอาไปทำอะไรอ่ะ ตังเราต้องเอาไปทำอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ตอนนี้เราได้ไม้มาแล้วสองร้อยกว่า ขุดขุด อ๋อ ระดับสองร้อย คืออะไรอ่ะ ระดับสองร้อย อ๋อ ต้องการขวาน ที่มีพลังเหรอ พลังประมาณสองร้อยห้าสิบเงี้ยเหรอ เราก็ขุดได้แค่นี้ใช่ไหม เราขุดได้แค่ต้นไม้เงี้ยใช่ไหม เอาขุดขุดไป ขุดขุดไป นี่ ระดับสามแล้วทุกคน ตอนนี้เราระดับสามแล้ว อ่ะ ขุดเลย นี่ได้มาสองกล่อง สวยเลย ยังได้อาวุธดีๆอยู่นะ เหมือนเขาจะไปโลกสองกันแล้วนะ เรายังอยู่ที่เริ่มต้นอยู่เลย นี่เก็บเก็บเก็บ นี่นี่นี่มาแล้ว นี่นี่กล่อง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  ขุดขุดเลย ขุดเลย ขุดเลย นี่ มาดิ มาดิ ขุดได้ทั้งวันอ่ะวันเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าเขาให้ตันเท่าไหร่ เหมือน น่าจะไม่มีตันหรือเปล่า ผมขุดไปเรื่อยๆเลยหากล่อง อยากได้สักสิบกล่องเหมือนเดิม สิบกล่องนิดๆก็ได้ เราได้กล่องระดับสี่มาทุกคน เราต้องระดับสี่ก่อนถึงจะเปิดได้ อุ้ย ได้กล่องมาเพิ่ม เก็บครับ อุ้ย กล่องเต็มเลย เก็บเต็มเลย เต็มเลย เต็มเลย นี่นี่กล่อง ตรงนี้ก็กล่อง เก็บ กล่อง อุ้ย นู่นก็กล่อง เราผ่านมาได้ไงนี่ เก็บ เก็บ ไม่เอาแล้ว ระดับสูงระดับสี่ ตัดต้นไม้ดีกว่า <laughs> นี่ มา มาดิ มา มาเลย กล่อง กล่อง ไม่พลาดสักกล่องอ่ะ ดูจากมุมข้างบนแล้ว มีกล่องเพิ่มไหม นี่นี่ตรงนี้กล่องเต็มเลย มาดิ อือหือ กล่องธรรมดาเต็มเลย นี่ ตัด ตัดหน้าด้วย วิ่งตัดหน้าด้วย ตัดกล่องด้วย จะระดับสี่แล้วทุกคน ระดับสี่เรียบร้อย นี่เก็บ เก็บ อ่า โอเค พลังการตัดตอนนี้เราเก้าสิบเก้าแล้วนะ อื้อหือ หอกเราของแท้ ของแท้จัด แล้วกล่องหายไปไหนหมด โอ้นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ยกล่องใหญ่ นี่กล่องใหญ่กล่องใหญ่กล่องใหญ่บิ๊กบึ้ม มีของดีกว่านี้ไหม เราจะหยุดแล้วไปเปิดกล่องดีไหม ได้เยอะแล้วนะตอนเนี้ย เดี๋ยวขอ ขอวิ่งจนสุดทางนี้แล้วกัน กว่าจะไปต่อไม่ไหวอะ มาดีมาดี มีกล่องเพิ่มไหม นี่ เห็นปะ เดินไปเรื่อยๆก็เจอกล่องเองอะทุกคน สุดยัง ยังไม่สุด ยังไม่สุด นู่นนู่นนู่นสุดอยู่ตรงนู้น อุ้ยกล่องกล่องกล่อง เราจะไม่ปล่อยผ่านสักกล่องครับ ไปเลย สุดไหม ใกล้ละใกล้ละ นี่ระหว่างทางก็เจอกล่องเห็นปะ เราต้องเก็บระหว่างทางไปเรื่อยๆ แต่ผมไม่รู้นะว่าเอาตังค์ไปเท่าไหร่ เอาไปอัพเปล่า เอาไปอัพให้ดาบเรามันเก่งขึ้นเงี้ย มีสิทธินะ ก็ไม่แน่ใจ ยังไม่รู้ระบบเท่าไหร่ นี่ มา อุ้ยกองกองกองหนึ่งกอง เกือบลืม อุ้ย ไม่ใช่หนึ่งกอง สองกอง โอเค หมด ตันละ โอเค เราหยุดแค่นี้ อุ้ย เดี๋ยว ใช่กล่องไหม นั่นไงล่ะ นี่ก็กอง โอ้โห เกือบ อ่ะ โอเค หยุดเท่านี้ อ่ะ อุ้ย ได้มาสามสิบสอง เอ้ย สามสิบสี่กล่อง เปิดทั้งหมดเลย ไปถึงระดับสี่นะครับ โอ้โห โอ้โห ดูสีดิ มันน่าชื่นชมไหมล่ะ อุ้ย สีเขียวมาหนึ่งอัน สีเขียวมาสอง สีเขียวมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดเลย โอเค สีเขียวมา ชื่นใจ ฮึ ไม่ เปิดนี่เลยไหม ต้องทิ้งเหรอ เอาแล้วกล่องโบราณนะเนี่ย เขาเปิดไม่ได้เหมือนกันเหรอ โอ้ เสียดาย อ่ะ ทิ้งเลย อุ้ย อันนี้เปิดได้ โอเค ค้อนยักษ์ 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 อุ้ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ฮึ ขอดูอาวุธหน่อย อาวุธไหนที่ดีสุด อ่ะ ซ่อม จะเรียงตามพลังที่ดีที่สุด โอเค อืม ก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ดีนะ ไอ้ก่อนหน้านี้ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอง เนี่ย พลังการตัดขึ้นมา สี่สิบเก้า แล้วไอ้ตังเนี่ย เราไปทำอะไรอะ ใหม่ใช่ไหม เข้าไปได้ไหม อ๋อ ปัจจุบันแต่ อ๋อ ต้องใช้เงินปลดล็อก ด่านใหม่ทุกคน อ๋อ โอเค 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 ได้ละ ไป ต่อเลย ฮึ โอ้โห กล่องเต็มเลยทุกคน เราเพิ่งมากล่องเต็มเลย แต่เราไม่มีพลังที่จะเจาะไปต่อได้ อืม เหมือนจะไม่ไหว เออ เนี่ย ดูดิ ไม่ไหวแล้วเนี่ย ต้องถึงระดับ สองร้อยห้าสิบ อะ ถึงจะไปต่อได้ อืม อุ๊ย แต่ก็เพลินดีนะ เล่นไปเล่นมาก็เพลินนะ เราลองออกจาก Bedrock ดู มาเล่นแนวใหม่ดู ก็เพลินดี เออ ก็ถ้าใครมีเกมแนะนำก็สามารถพิมพ์แนะนำผมได้นะครับ อืม อันนี้รอบนี้ขอสักเลเวลห้าก็ได้ เลเวลห้าก็ ก็กำลังดีอ่ะ ไม่แย่ อืม ไหน มายัง ตอนนี้ถึงเลเวลสามแล้ว โอ้ แป๊บเดียว ก่อนหน้านี้โคตรช้าเลย มาเลย มา มา โอ้ แล้วตอนไหนเราจะเก็บตังค์ถึงห้าหมื่นแล้วเนี่ย กล่องหายหมดเลย ไม่เจอเลย ไม่เจอกล่องเลย โอ้ย นี่ไง พูดถึงก็เจอแล้ว แต่กล่องธรรมดานะ สิทธิ์ออกของดีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ออกสีเขียว ถามว่าดีไหม ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เออ อะไรอะ อันแน่มีแอบ ว่าแล้ว อุ๊ย กล่องใหญ่ กล่องใหญ่ใช่ไหม นี่ เก็บมา เก็บมา กล่องใหญ่หรือกล่องธรรมดา กล่องธรรมดาปะ เออ น่าจะกล่องธรรมดา ตัดไม้ไป ระหว่างนี้ก็ตัดไม้ไป นี่ ทำลาย ทำลาย เอาพลังเราแปดสิบห้าแล้ว อืม เหมือนเราต้องไปเรื่อยๆแล้วห้ามหยุดอะทุกคน ใช่ นอกจากเราจะได้ของดีจริงๆแล้วค่อยหยุดอะ อืม แต่ว่าตอนนี้ก็แป๊บเดียวนะ มาถึงนี่ แป๊บเดียว ไม่นาน อุ้ย ตรงนี้กล่อง กล่องเยอะมาก เนี่ย กล่องมาแอบด้วย โอเค มาดิ กล่องมาเยอะๆ เดี๋ยวเปิดให้มันมือเลย ช่วงท้ายเนี่ย <laughs> ถ้าก่อนหน้านี้เราก็ไปเล่น เอ่อ Pixel Blade ก็สนุกมาก ติด ติดมากเลยตอนนี้ ใครอยากมีแมปอะไรที่น่าสนใจแล้วมันสนุกก็แนะนำได้ คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็อยากเล่นเหมือนกัน แมปไหนสนุกสนุก ช่วงนี้ Bedrock เต็มเลย ไม่รู้จะเล่นแมปไหน มองซ้าย Bedrock มองขวา Bedrock อืม เต็มแมปอะตอนเนี้ย อุ้ย กล่องใหญ่ กล่องใหญ่มาก กล่องระดับสี่ เราต้องขึ้นเลเวลสี่ถึงจะเปิดได้ โอเค จะขึ้นเลเวลสี่ละ เลเวลห้าด้วย ไปเลเวลห้าเลย เราพูดก่อนนะว่าจะไปเลเวลห้า โอเค มา ไหวไหวไหว เพลิน เพลินจัด นู่นนู่นอีกกล่อง สองกล่อง เฮ้ย สามกล่อง กล่องธรรมดานี่ออก ออกง่ายนะ เออ มาดิ มา มาให้หมด ตรงไหนมีกล่องมีผมตรงนั้นอ่ะ ชึบชึบชับชึบชับชึบชับ นี่ไง โอ้โห พุ่งตรงนะ ตอนไหนเราจะเงินไปถึง พันแปดร้อย อะทุกคน ว่าต้องใช้เวลานานอยู่เนาะ อืม จริง โอ้ย นี่กล่องกล่องเจอละ มีอีกไหม หรือหมดละ เลเวลห้า โอ้โห ต้องใช้ สองพันห้าร้อย มันก็น่าจะแป๊บเดียวมั้ง เพิ่มอีกแค่นิดเดียว อ่ะ ระหว่างนี้เราก็เก็บกล่องไป รอเลเวลห้า เพราะกล่องเลเวลห้าเรามี มีอยู่สองกล่อง ก็อยากเปิดอยู่ เลเวลห้าได้อะไร เพราะเราทิ้งไปสองรอบแล้ว อืม ใช้ไม้เยอะเลย ที่ไหนไม่ ไม่ค่อยเจอคน มาแย่งต้นไม้เรา อืม เห็นไหม คนเยอะนะ คนเยอะนะ ดูดิ เลเวล อู้ย ระดับสิบเจ็ดเลย ขึ้นไปได้ยังไงเราระดับสี่ก็อันนี้ละ ก็นานใช้เวลานานแล้วนะ มีของดีมากกว่านี้ไหม นู่นๆเห็นไหม ทุกคนเห็นฝั่งซ้ายมือไหม โอ้โห กล่องเต็มเลย คนก็เต็มเหมือนกัน แย่งกันอยู่ตรงนั้นน่ะ เราอยู่เงียบๆกันที่ป่าเขียวกับเรานี่แหละ ไม่ต้องไปไหน จริงๆก็อยากไปอยู่ แต่เราไปไม่ถึงอ่ะ พลังโจมตีเรามันน้อย ใช่ ไม่รู้ต้องระดับไหนนะ ถึงจะไปได้ ใช่อยู่ว่า สองร้อยห้าสิบ แต่ไม่รู้ว่าเราต้องไประดับไหน เพราะว่าอาวุธเรามันสีเขียวอะ อาวุธกากๆอะ พูดแบบนี้ดีกว่า ใช่ อุ้ย กล่องใหญ่ สวย ได้กล่องยักษ์ ได้กล่องยักษ์ เอาของดี ชัวร์ป้าบ ถึงจะไม่รู้เปอร์เซ็นต์การออกก็เถอะ ไม่ได้ดูเลยตอนเปิดอะ รีบเกิน มีไหม มีกล่องไหม อยากได้กล่องยักษ์อะ กล่องยักษ์ส่วนใหญ่มันจะเรืองแสงแล้วก็ใหญ่ๆนะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เดินไปเดินมา เจอกล่อง ใกล้เลเวลห้าแล้ว อีกนิดเดียว มีคนเลเวลสิบเจ็ดยังค้างอยู่สิบเจ็ดอยู่ อุ้ยนี่กล่อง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  เกือบลืม นี่ กล่องสามกล่องเลยตรงเนี้ย มา เก็บให้หมด เราจะไม่ทิ้งไว้ตรงไหนสักที่ ไป อื้อหือ มาดิ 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 มาเลย มา โอ้ ยังไม่ถึง สองพัน เลยทุกคน ยังไม่ถึงต้นไม้ สองพัน เลย ขนาดเดินมาขนาดนี้แล้ว อุ๊ย กล่องยักษ์สวย ได้สามกล่องแล้ว กล่องห้าเรามีสองกล่องแล้วตอนนี้ กล่องธรรมดาเรามีหกสิบสาม โอ้โห เปิดเพลินเลยอะ แบบนี้ต้อง เออ กระเป๋าเรามีแค่หนึ่งร้อยป่ะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะต้องขายอะทุกคน ขายระดับธรรมดา ว่าออก ออกมาแต่ของอันเนี้ย ของที่เราไม่ได้ต้องการอะ อีกนิดเดียว อีกหกร้อย อีกหกร้อยต้น ไป ขึ้นเยอะอยู่ ขึ้นเยอะอยู่ ใกล้ละ กล่องมา กล่องมา อื้อหือ หกสิบเก้าแล้ว นี่ สามกล่องเลย หวานเจี๊ยบ มาแล้ว มาแล้ว อยากได้อาวุธดีๆ โอ้ ดูดิ ดูเขาอาวุธโคตรใหญ่อะ นี่นี่ เจอกล่องอีกแล้ว ใกล้แล้ว อีก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อื้อหือ โอเค มา ไหน โอ้โห นี่นี่กล่อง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  โอ้โห ของเพื่อนโคตรโหดอะ ดูดิ เอาเพื่อนไม่เอากล่องเหรอ สงสัยทำกล่องธรรมดาเพื่อนไม่เอา เอาผมเก็บแล้วกัน ผมยังไม่มีของเท่าเพื่อน เราออกจากตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปแยกกันกับเพื่อนอะ มัน มันยิ่งช้าอยู่ของเราอะ มันเป็นทางตรงอะ ของเพื่อนมันประมาณ ร้อยแปดสิบ องศา เออ อีกแค่สามร้อย อีกสองร้อยนิดๆ นี่กล่องเต็มเลย ระหว่างทางก็เก็บไปเลย อืม อยากได้ของแรๆ น่าจะมันมีโอกาสออกไหม กล่องธรรมดาเนี่ย เออ ถ้าไม่มีก็ทิ้งไว้ให้หมดเลย แต่มีโอกาสออกสีเขียว ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด กล่องธรรมดา ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว ร้อยนิดๆ กล่องยักษ์หายไปไหนอะ ไม่เจอเลย เจอแค่สองกล่อง มา มาดิ ออกมาให้หมด นี่กล่อง ย้อนกลับมาก็เจอกล่อง ดีอ่ะ เก็บไม่โดน โอเค อีกนิดเดียว ไม่ถึงร้อย มาดิ มา มา เลเวลห้าปุ๊บเราไปเลย <laughs> เราไปเปิดกล่อง โอเค เก็บมาให้หมด อื้อหือ มาดิ นี่ไง ระดับห้าแล้วทุกคน พอแล้ว เปิดกล่องกันดีกว่า ไป เราได้มา หนึ่งร้อยหนึ่งกล่อง เยอะ เยอะมาก อื้อหือ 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 แต่ที่ดูนะ นี่ไง สีเขียว สิบเปอร์เซ็นต์ ไง โอ้โห อายุ อ๋อ จะโดนลบอัตโนมัติ โอเค โอเค โอ้ย ธรรมดา อันนี้กล่องอะไร โอเค เป็ด โอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่ะเปิด ชึบ สีเขียวหน่อย โอ้โห ไม่มีเขียวเลยจ้า อ่ะ โอเค มาดูผลประกอบการของเราได้ ได้อะไรบ้าง ก็ อันนี้ก็ยังนำอยู่ดีนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้อันเดิม เฮ้ย บวกมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย ดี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  อะไรมีกล่องฟรีมาอีกเหรอ อ่ะ เปิด อุ๊ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค อ่ะ โอ้โห damage หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อ๋อ มันเป็นสีเขียวไง ถึงเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยแต่ว่ามันก็อันนี้ไง อืม โอ้ย ความเร็วมากกว่าด้วย อุ๊ย ดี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  งานแบบนี้แหละ น่าจะเป็นประมาณนี้ คลิปวันนี้ ไงบ้างครับ สนุกกันไหม เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครมีแมปที่อยากแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย